สวัสดีค่ะ ปรับก่อนป่วยด้วยโยคะกับครูศิค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกโยคะด้วยท่าง่ายๆ เพื่อบำบัดฟื้นฟูหรือกระตุ้นการทำงานของต่อมไทรอยด์ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้จะเป็นตอนที่สองนะคะในชุดท่านอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ให้เราเริ่มจากท่านอนนะคะ ชันเข่าและนอนหงายลงไปนะคะ หลังไหล่ของเราสัมผัสลงไปที่พื้นเท้าสองข้างขยับเข้ามาให้ใกล้สะโพกแยกเท้าห่างเข่าห่างเท่ากับช่วงสะโพกแล้ววางมือไว้ด้านข้างลำตัวเรา คว่ำฝ่ามือลงไปหรือมือวางใกล้ๆกับขอบเท้าหรือจับข้อเท้าเราได้ก็จับ หายใจเข้าลึกๆกดมือกดศอกกดเท้าแน่นๆแล้วยกสะโพกขึ้นมาให้สูง ยกขึ้นมานะคะจนเรารู้สึกว่าเราตึงสะโพกและตึงที่หลัง กดเท้ากดมือแน่นๆกดศอกแน่นๆแล้วค้างไว้ หายใจเข้าออกช้าๆค้างไว้ห้าลมหายใจ หลังจากนั้นเราจะยกส้นเท้าสองข้างขึ้นมาค่ะ กดศอกลงไปที่พื้นแน่นๆทั้งสองข้างเลยแล้วเอามือของเรานะคะนิ้วหัวแม่มือสอดเข้าไปที่หลังล่าง สี่นิ้วของเรานะคะล็อกสี่ข้างเราไว้แล้วกดศอกแน่นๆ หายใจเข้าลึกๆให้เราค่อยๆเดินเท้าเข้ามาและยกส้นเท้าให้สูงไว้ หายใจออกช้าๆไว้เหยียดขาด้านขวาขึ้นไปให้สูงและเหยียดตรงไว้นะคะหายใจเข้าออกให้เราค้างไว้ ห้าลมหายใจนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่อยๆลดเท้าขวาลงมาช้าๆหายใจออก ยังคงยกส้นเท้าสูงไว้กดศอกให้แน่น หายใจเข้ายกขาซ้ายเหยียดตรงขึ้นไปด้านบน ขาตึงพอยเท้าไว้ตามมองที่เท้าหายใจเข้าออกช้าๆค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งให้เราค่อยๆลดเท้าลงมาช้าๆหายใจออก ลดมือลงมาวางเท้าวางสะโพกต่ำลงไป มือสองข้างวางไว้ข้างลำตัว หายใจเข้าลึกๆให้เรายกเท้าสองข้างของเราขึ้นมา มือสองข้างของเราวางไว้ด้านข้างสะโพกหายใจออก ให้เรายกสะโพกขึ้นลงสักสองสามครั้งนะคะ พร้อมแล้วหายใจลึกๆยกก้นสูงๆแล้วเอามือประคองหลังไว้ลดเท้าลงไป ถ้าใครเท้าไม่ถึงพื้นก็ไม่ต้องวางนะคะถ้าเท้าแตะพื้นได้แตะพื้นหนีบเข่าหนีบเท้าชิดติดกันมือประคองหลังไว้ ค้างไว้หายใจเข้าออกช้าๆห้าลมหายใจ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าลึกๆให้เราค่อยๆยกเท้าขึ้นมา ยืดลำตัวมือประคองหลังกดศอกแน่นๆแล้วเหยียดขาตรงขึ้นไป หนีบเข่าเท้าชิดติดกันมองที่เท้าไว้ หายใจเข้าออกค้างไว้ห้าลมหายใจ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งให้เราค่อยๆลดเท้าต่ำลงไปเหนือศีรษะเหมือนเดิมนะคะ เท้าแตะพื้นได้ก็วางที่พื้น เหยียดแขนออกไปกดฝ่ามือศอกตึงหายใจลึกๆหย่อนเข่าเล็กน้อยค่อยๆเก็บสะดือเกร็งหน้าท้องแล้วลดหลังลงเบาๆหายใจออกช้าๆหายใจเข้าลึกๆมือสองข้างแตะไว้ที่เข่า ผ่อนคลายหลังสักครู่หายใจเข้าออกช้าๆ ให้เราค่อยๆวางเท้าลงไป หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นมาแขนสองข้างเหยียดตรงเก็บมือเก็บศอกเข้ามาใต้สะโพกเรา หายใจออกเหยียดขาสองข้างออกไปด้านหน้าขาเหยียดตรงหนีบต้นขาหนีบเข่าหนีบเท้าชิดติดกันและพอยเท้าไปด้านหน้า กดศอกกดเท้าหายใจเข้าลึกๆยกศีรษะของเราขึ้นมา ยกอกขึ้นมาให้สูงกดศอกให้แน่น หายใจออกยืดคางศีรษะต่ำลงไปแตะพื้นเบาๆคอยืดอกยืดค้างไว้นะคะหายใจเข้าออกช้าๆห้าลมหายใจ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหายใจเข้าลึกๆค่อยๆยกศีรษะ วางศีรษะราบลงไปหายใจออก คลายมือออกมาจากสะโพกของเราช้าๆพับเข่าขวาเข้ามาหาอกมือสองข้างประสานกันไว้ดึงเข่าขวามาหาอกให้แน่นนะคะหายใจลึกๆหายใจออกยกศีรษะขึ้นมาหน้าผากใกล้เข่าแล้วค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่อยๆคลายวางศีรษะราบลงไป หายใจออกวางเท้าเหยียดขาขวาตรงไปด้านหน้า พับเข่าซ้ายของเราขึ้นมา มือสองข้างประสานกันไว้ดึงเข่าซ้ายมาหาอกหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยกศีรษะขึ้นมาหน้าผากใกล้เข่าแล้วค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่อยๆวางศีรษะราบลงไป หายใจออกลดเท้าเหยียดขาซ้ายออกไปด้านหน้า พับเข่าสองข้างของเราเข้ามาหายใจลึกๆแขนสองข้างรัดเข่าชิดอกให้แน่นไว้ หายใจออกยกศีรษะขึ้นมาหน้าผากใกล้เข่า หายใจเข้าออกค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งให้เราค่อยๆวางศีรษะราบลงไป คลายมือ คลายเท้าเหยียดเท้าออกไปด้านหน้าเท้าห่างวางมือวางแขนข้างลำตัวหงายฝ่ามือไว้ หลังมือข้อศอกสัมผัสลงไปที่พื้นคอบ่าไหล่ใบหน้าผ่อนคลาย หายใจเข้าออกช้าๆให้เราพักสักครู่ในท่าสวาสนะโพ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆฝึกโยคะด้วยท่าง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะก็จะช่วยกระตุ้นการทำงานของต่อมไทรอยด์ของเรานะคะให้ทำงานอย่างดีและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะถ้าหากมีเวลานะคะก็สามารถฝึกได้บ่อยๆนะคะคุณครูหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะคะจิตแจ่มใสอยู่ในกายที่แข็งแรงสมดุลเสมอค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ